นะนี่ครับโหย่ยหมูครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับเหมือนเก่าโอ้ย จ่าซิมก่อนนะเราเด้อ
ครับผม
นี่ขามห้วยขามทะเลไปดินี่ นะนี่ครับโหย่ยหมูครับ เอา
เอาลุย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 
ไปว่าอยู่กับพลาดเด้อ พลล้ามกูไหม
ยวนหมู
เดือนหมูครับ เมนูนี้
พลล้ามไปใส่ป่ะพลล้าม
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
ผลโล้น
ครั้งแรก
โทรตามพลล้ามเลยนะ ออกจ้าเอิญเอาพัสดุมาให้ไว้ เอาบ่กินบ่
บอ
ไม่ดีแท้วะ
ห่วยของเสียบเรื่องโดนเลย
โดนกินเหรอในครั้งที่แล้ว
ไอ้โดม
ไม่กินน้ำงวดที่แล้วก็ไม่
ของแซ่บล้นหุ่นพ้นโดนล้นหุ่น
เอาจากคำเนี่ยเอา
นี่ครับแซ่บๆครับที่เด็ดครับ
อร่อยแน่
ที่เด็ดก็คือ เมนูนี้เป็นเมนูที่ใช้เวลาครับ ตุ๋นให้ได้หรอกครับ ถ้าตุ๋นแล้วมันเข้าเครื่องเทศเนี่ย สุดยอดครับลองเห็นเบิ่งนะครับ เมนูนี้ทำได้ทั้งใส่หมูใส่ไก่ครับ ใส่เป็ดใส่นี่นี่นี่ เพิ่มคอลลาเจนให้เจ้าของด้วยนี่ เห็นปะคนอยาก ยังคือเป่าเด้อ <laughs> นี่เฮ็ดกินร้อนๆมาเนี่ย
เอาในเด้ออยากได้ลวกปากเด้อ เอาละ
อันนี้ดีจุมพล
แซ่บครับ ผมใจอยากครับ
ผมอยากปะ ผู้ใดกินดูอ่ะเมนูนี่
คนเดียวเลย
พ้นดิวพ้นดิวก็พ้นดิวอ่ะ
คุณบิวเนี่ยครับ วันนั้นผมแสบลิ้นครับ
อ๋อกินมาได้ คนเจมเป็นไงเจมผ่านปะ
ผ่านครับครั้งแรกเลย
คือป่ะ
เออ
ยักษ์เป็นไง
ยอดเลยครับ
จะทำให้น้องอีฟกินนะ น้องแพรไม่ต้องนะ
น้องแพรของพี่พลครับ
โอ้ นะครับ
ไหนพลโล้นซูดดิ
สูตรบ่ได้เด้อฮ้อนเด้อเอาสูตรดูเด้อ
ไม่มี
อ๋อบางคนเสียนน่ะหลุดเข้าไป
ไปเสียน
เอาคนหน้า
คือ
เฮ้ยเฮ้ยระวัง หมายิงเขาเด้อ
จะเป็นแม่ยง โหยด้วย เมนูนั่นโหยด้วย
เมนูนั่นอยู่
เอาไปให้ยาทีกินต่ออีก
ใช่ไหม เป็นไงดีจุมพล
ละลายในปากเนาะ
สมอยากป่ะ
ละลายในปากครับ
เมนูต้องใส่เวลาครับเมนูนี้รอบที่แล้วผมใส่เป็น หน้ากากหมูครับรอบนี้ใส่เป็นขาหมู
แซ่บคือกัน
ใส่เพื่อกัน
แซ่บกว่าครับ
อันนี้เนื้อก่อนนะ
ใช่ครับ
เอาไปแล้วมีแต่มัน
อุ้ยเลี้ยน มันเลี้ยน
เหรียญ
มันเลี่ยนมันเลี่ยนไม่ใช่มันเลี้ยน อันนี้ชื่ออะไรนะพลอะไรนะชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
นี่
นิวครับ คนนิวครับ
คนน้องนิว
ครับผม
อ๋อคนนี้เป็นขวัญใจมือกล้องครับ
ขวัญใจมือกล้อง
คนทำเสียว
เฮ้ยบนตันเสียวเหรอ
นี่ครับ บ่ต้องห่วงนะครับ บางคนก็จะคิดว่าเราทำไมทำน้อย ผมบอกแล้ว ผมอยากแชร์การทำมากกว่าการกินครับ แต่ว่าการกินมันก็เป็นผลตอบแทน เป็นผลพลอยได้ที่เราได้กินครับ บางคนก็เป็นหยังคือคนคืออยู่หน่อยแท้ ย่านกินกับข้าวอิ่มบ่ มีโรงเลี้ยง มีร้านค้าครับ น้องๆไม่อดแน่นอนครับ ใช่ไหมพลยักษ์
ใช่ครับ
อยู่ดีกินดีครับ นี่แซ่บๆ โอ้ มันคล้ายๆพะโล้นะ
ครับ พะโล้เผ็ด
ตอนนี้ว่าเป็นทหารหนูจักบ่โหย่ยเนี่ย
ผมก็เพิ่งรู้จักไง เพิ่งรู้จัก
นะ จ่าก็เคยได้ยินแต่เขาบอกโหย่ยโหย่ย แต่พยายามหาผงโหย่ย จนคนปรึกษาบอกว่าใช้ผงพะโล้ครับ จ่าก็เลยจัดซะ แซ่บครับ อ่ะ ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ ผ่านครับเมนูนี้ครับ